เครื่องมือสองจิ๋วแต่แจ๋ว สเปคของเครื่อง A1534 Processor 1.2 GHz Intel Core M3 Graphic Intel HD Graphic Memory RAM 8 Storage SSD 256 ก่อนจะเลือกซื้อ MacBook มือสองควรเช็คการทำงานของตัวเครื่องก่อน หน้าจอเพิ่มแสงลดแสงได้ปกติ กล้องเปิดติดปกติ ดูรอบชาร์จของแบตเตอรี่ เช็คสุขภาพของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่เสื่อมถอดสายจะต้องไม่ดับ เช็คเสียงของลำโพงซ้ายและขวา เช็คไมโครโฟน
ฮัลโหล test test
คีย์บอร์ดกดได้ปกติทุกปุ่ม backlight ของคีย์บอร์ดทำงานเป็นปกติ ใช้งานในที่มืดหรือในห้องกลางคืนได้สบาย มาดูว่าเครื่องจิ๋วๆแบบนี้จะทำงานกราฟิกได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทำการแต่งรูปผ่าน Canva งานกราฟิกแต่งรูปนี่ถือว่าลื่นมากๆ ต่อมามาดูกราฟิกสายวิดีโอกัน และนี่คืองานจาก MacBook A1534 ที่ตัดออกมาได้ วิดีโอความยาว 3-5 นาทีนี่ตัดได้แบบสบายมาก เป็นยังไงบ้างครับ เครื่อง MacBook มือ 2 จิ๋วแต่แจ๋ว วางขายที่ร้าน BBmac Service สาขารามคำแหง